เม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมบอกอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ แน่นอนเลยตรงนี้อ่ะชิ้นส่วนก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆนะครับ standard เลย mark ต่างๆของโรงงานยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า กว้างกว่ารถผมอีกรถผมนะถ้าเกิดปีสิบหก สิบเจ็ดของผมนะหัวเข่าเนี่ยชนเบาะละ แต่อันนี้ผมเข้ามานั่งแล้วมันไม่ชนเบาะ พอสะพานผมโดดมาขึ้นมาปุ๊บนี่ครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับผมปล่อยมือครับไม่ดึงซ้ายไม่ดึงขวานะครับช่วงล่างดีนะครับท่านผู้ชมนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ต BIGCAR นะครับศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปดครับ วันนี้นะครับผมนำรถครอบครัวยอดนิยมอีกรุ่นนะครับมานำเสนอเป็น MITSUBISHI PAJERO สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับคันนี้เป็นตัวพัดปี สองพันสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมนะสีขาวมุกคันนี้เป็นตัวหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับขับสองเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะตัวนี้เลยท่านผู้ชมนี่รายละเอียดของเขานะครับราคารถนะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทที่ผมบอกไปรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขตัวรถจะเป็น เอ็ม เอ็ม ที จี ยู เค อาร์ หนึ่งศูนย์ แอล เอช ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าสองเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับยังเป็นโฉมนี้อยู่จะเป็นเลขรหัสเครื่องจะเป็น สี่ เอ็น หนึ่งห้า นะครับ ยู จี เจ แปดห้าศูนย์ห้า นะครับท่านผู้ชมนะทะเบียนนี้เลยครับ เก้ากไก่ดอเด็ก สี่สี่แปดศูนย์ กทมนะครับท่านผู้ชมนะได้ทะเบียนนี้เลยเป็นรถลำดับที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะใช้งานมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรผมเอามาขายในราคาแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี Daytime Running มาให้ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมตัวนี้เป็นโฉมหน้าหล่อแล้วนะครับเป็นโฉมหน้าหล่อแล้วเห็นไหมสังเกตง่ายๆโฉมเก่าจะเป็นไฟตัดหมอกกลมๆนะครับนี่โฉมหน้าหล่อแล้วจะเป็นไฟตัดหมอกสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะมีนี่ครับที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ กล้องนะครับอันนี้จะเป็นกล้องรอบคันนะครับแต่ park sensor ด้านหน้าไม่มีนะครับจะแตกต่างกว่าตัวพรีเมียมแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับในโลโก้ Mitsubishi นี่ก็จะมีเรดาร์ต่างๆรวมอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราไปดูด้านข้างกันเลยครับด้านข้างนี่ก็จะมาด้วยล้อแม็กขอบสิบแปดครับอันนี้จะเป็นขนาดยางครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดตรงนี้นะครับยางนะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกนี่เหลือๆลึกๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างดีแน่นอนนะครับช่วงล่างดีแน่นอนสภาพสีนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสวยนะครับอ่า เสริมหล่อด้วยคิ้วโครเมียมนะครับรอบคันมาให้นะครับมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับราวหลังคานะครับจะเป็นสีเทานะครับตรงนี้นะฝาครอบกระจกข้างเป็นสีโครเมียมนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีเป็น แอล อี ดี โอ้โหครบเลยนะครับครบเลย แผงประตูนี่กริบเลยนะครับแผงประตูนี่กริบเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนรถปี สองพันสิบเก้า นี่ครับ โครงสร้างมาดูกัน นี่ครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมบอกอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับแน่นอนเลยตรงนี้อ่ะนี่ครับผมสวยๆซอกเดิมต่างๆซอกเดิมเดิมทุกจุดนะครับอ่ะ เราให้ดูโครงสร้างกันไปเลยแผงประตูประตูสภาพโดยรวมเลยครับรวมๆเลยผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยจัดนะครับพร้อมใช้งานนะ นี่ครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วตรงนี้อ่ะ นี่ครับอ่าแล้วก็นี่ครับ ล้อหลังนะครับโฉมนี้ก็จะเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับนะดิสเบรกสี่ล้อแล้วคัสทรงคัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนเลยตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะ ด้านท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหโดดเด่นแน่เลยสปอยเลอร์นะครับอ่าใหญ่ๆเลยไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับสวยๆนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายนะครับ อ่าก้านปัดน้ำฝนหลังโลโก้อ่า MITSUBISHI PAJERO นะครับตัวนี้ ด้านท้ายนะครับอ่าจะแตกต่างกว่าด้านหน้าด้านท้ายจะมี park sensor มาให้อีกสี่จุดนะครับท่านผู้ชมนะสี่จุดเลยตรงนี้นะ แล้วก็พร้อมกับกล้องมองหลังมาให้นะครับก็มองหลังมาให้ตัวนี้อ่ะ แล้วก็นี่ครับเนี่ยครับรถท้ายเดิมดูกันอย่างนี้เลยนะครับนะดูจากหัวน็อตดูจากเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหมดูจากกระดองต่างๆนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ mark ต่างๆยังอยู่เลยครับนะตรงนี้นะน็อตต่างๆก็ไม่มีขยับเลยท่านผู้ชมนะฝาท้ายนี่ก็สวยนะครับอ่านี่ฮะยางขอบฝาท้ายก็ยังอยู่นะเป็นฝาท้ายเดิมนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันนะครับอ่าด้านซ้ายกันเลยตรงนี้ อ่านี่ครับด้านซ้ายก็เหมือนด้านขวานะครับล้อแม็กขอบสิบแปดดิสเบรกสี่ล้อล้อนี่ไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับคัสซีสวยนะครับคัสซีสวย นี่อ่าเราให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับแผงประตูกริปนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับรถสวยจริงนะครับอ่า น้องป้ายแดงฮะน้องๆป้ายแดงเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหม สวยๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ เอาง่ายว่าผมก็ใช้ปาเจโร่อยู่นะครับผมก็ใช้ปาเจโร่อยู่ค่อนข้างที่จะสันทัดกับรถรุ่นนี้อยู่นะครับนะแผงประตูสวยนะครับเห็นไหม ครับ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คนี่เดิมทุกจุดเลยนะครับเดิมทุกจุดเลยผมให้ดูทุกซอกครับนี่ครับซอกนี้ครับสังเกตนะซอกต่างๆนี่ครับเดิมสนิทเลยครับ ไม่มีการถอดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมแล้วดูด้านหน้าดูด้านหน้าคือเปิดฝาโปรงหน้ามาเฮ้ยหัวน็อตจะขยับไหมท่อแคทยังอยู่ไหมชิ้นส่วนอะไหล่ยังเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วผมถึงกับว้าวเลยว้าวเพราะอะไรนี่ครับ ดูนะครับว่ารถมันเดิมแค่ไหนดูจากหัวน็อตนะครับมันไม่ไม่มีการขันนะครับนะครับดูจากเม็ดอาร์คของฝากระโปรงนะครับไม่มีการ ถอดนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าฝากระโปรงหน้าเดิมนั่นเองนะครับมอกยังอยู่นะครับมอกเห็นไหมอยู่ครบคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายขวาต่างๆก็เป็นคานเดิมนะครับ R นะครับ L นะครับคานเดิมแน่นอนนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะเราใช้ท่านผู้ชมดูประมาณนี้นะครับเห็นไหม ชิ้นส่วนก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆนะครับ standard เลย mark ต่างๆของโรงงานยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกไว้รุ่นนี้เป็นเครื่อง ซี เอ็น หนึ่งห้า นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าคันนี้ทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าอัตราสิ้นเปลืองนะ สิบสองถึงสิบสาม กิโลต่อลิตรง่ายๆ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยประหยัดแน่นอนนะครับประหยัดแน่นอนนี่ครับท่อ cat ยังอยู่นะครับท่อ cat ยังอยู่อ่าท่อ cat ยังอยู่เกือบไม่ให้ท่านผู้ชมดูแล้วว่าท่อ cat อยู่ไม่อยู่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆ standard นะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับเข้าไปดูซิว่ามันมี option อะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดเข้ามาดูภายในห้องโดยสารของ Pajero คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะแตกต่างกว่าตัวพรีเมียมตรงคือเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับตัว จี ที Plus เบาะคนนั่งข้างจะเป็น manual นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็น manual อ่าเห็นไหมแต่เบาะนะครับเบาะคนขับนี่ใช้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารเลยนะ สตาร์ทรถเลยครับ สตาร์ทรถนะครับคันนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับกุญแจ keyless คันนี้นะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะมีดอกเดียวเลยตรงนี้อ่ะ เรามาเริ่มดู option ตรงพวงมาลัยกันเลยครับ ตรงพวงมาลัยนี่ครับมีอะไรบ้างก็มี multifunction นะครับ multifunction traction control นะครับ adaptive cruise control นะครับตรงนี้นะ paddle shift อ่าเพิ่มลดนะครับมีให้นะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วมาดูหน้าปัดเลยหน้าจอเนี่ยครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยสาม กิโลเมตรแน่นอนคันนี้เป็นรถไมล์แท้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะไมล์แท้แน่นอนตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงก้านปัดน้ำฝนเนี่ยเป็น ก้านปัดน้ำฝนออโต้นะครับออโต้ไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับท่านผู้ชมนะออโต้ตรงนี้นะครับ เอาไงว่าออฟถึงเขาจะเป็นแบรนด์รองนะครับแต่ option เขาล้นเลยนะครับล้นเลยมาดูหน้าจอครับหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับท่านผู้ชมนะหน้าจอ touch screen ตรงนี้อ่ะระบบแอร์นะเป็นระบบแอร์ dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวามาให้นะครับแล้วก็มาดูอ่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอ่าก็จะมีพนักทับแขนนะครับพนักทับแขนมีมาให้ช่องเก็บของนะครับตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ในเกะนี้จะไม่มีช่องเสียบ power outlet หรือว่าเสียบ ยู เอส บี นะครับเขาจะไปอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะครับที่วางแก้วเลยตรงนี้แล้วระบบ safety ที่ผมเห็นนะครับตัวนี้มันเป็นแค่ตัว สองจุดสี่ จี ที Plus มันจะมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วตรงนี้นะครับ แล้วอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มเข้ามาก็มีพวกช่องเสียบ power outlet นะครับ ยู เอส บี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้นะครับมีมาครบอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น lane sensor นะครับ Rain sensor ถ้าเกิดฝนตกมานะครับการปัดน้ำฝนก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะผ้าหลังคาสวยครับรถปี สองพันสิบเก้า ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ อ่านี่ครับม่านบังแดดมีกระจกมีไฟมาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะฮะ สวยๆครบลำโพงด้านหน้าก็มีทั้งหมดหกจุดนะครับแผงประตูคู่หน้าแผงประตูคู่หลังแล้วก็ tweeter มาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่าผมบอกเลยว่าอันนี้ครบครันแน่นอนนะครับครบครันเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันดีกว่านะครับว่าเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองแล้วโอ้โห นี่ครับ ไม่มีทีวีนะครับเพราะเป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Plus ถ้าเป็นตัวพรีเมียมรุ่นเดียวผมอ่ะมันจะมีทีวีนะครับอันนี้อ่ะแล้วก็ออปชั่นหรือว่าอีกสิ่งอำนวยความสะดวกเขาก็ให้มาเต็มนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเห็นไหม ช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องแปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านมีมาให้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าออปชั่นมันโอเคอยู่นะ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วต่างๆนะครับตรงนี้เห็นไหม ที่วางแก้วนะครับอ่าเก็บเลยตรงนี้อ่ะแล้วตรงแผงประตูก็มีที่วางแก้วให้นะครับแผงประตูก็มีที่วางแก้วให้ ตรงด้านหลังเบาะก็มีซองเก็บเอกสารนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ระบบแอร์แอร์สามแถวแล้วนะครับอ่าแอร์สามแถวแล้วตรงนี้อ่า ไอห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม สาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามดีกว่านะครับว่าขึ้นลงขึ้นลงยังไงนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับท่านผู้ชมนะการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามง่ายมากง่ายมากผมแค่ง้างเบาะมาครับเบาะมันก็ดีดมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับเหยียบบันไดข้างก้าวขึ้นไปนี่ นี่ครับโอ้ เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่า กว้างกว่ารถผมอีกรถผมนะถ้าเกิด ปีสิบหก สิบเจ็ดของผมนะหัวเข่าเนี่ยชนเบาะละ แต่อันนี้ผมเข้ามานั่งแล้วมันไม่ชนเบาะ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบหนักแปดสิบห้าเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะครับไม่รู้สึกอึดอัดเลยตรงนี้ เอาง่ายว่าผมก็ ฝาก Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ท่านผู้ชม เลือกซื้อกันนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวอย่าหาผมโม้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะ ไปดูช่วงล่างไป test drive ว่ารถคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหมไปไปดูกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูช่วงล่างนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive เราไปดูช่วงล่างก่อนเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับช่วงล่างนะครับของ Pajero นะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะมีชุดเหล็กกันโคลงครับด้านหลังมาให้นะครับสปริงมีมาให้นะครับ กระบอกโช้คนี่เป็นโช้คเดิมเลยครับนะ part อะไรนะ part number ยังอยู่ยังติดอยู่ที่กระบอกโช้คเลยตรงนี้นะครับเป็นโช้ค standard นะครับไม่มีการปรับแต่งแน่นอนนะครับเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับมีทั้งนี่แล้วก็มีชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้าให้ชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้าจะมาพร้อมสกรูตรงนี้เขาเรียกสกรูเหล็กกันโคลงนะครับตรงนี้อ่าเขามีไว้ทำอะไรเหรออ่าอ่าเขาบอกว่าในกลุ่มนะครับหรือว่าตัวของผมเองครับผมตรงเนี้ยเหล็กกันโคลงเนี้ยมี เอาไว้ในการช่วยซับแรงการกระแทกนะครับ การโคลงเคงการโยนเยงของตัวรถนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสำคัญนะครับตรงนี้สำคัญมากเลยตรงนี้อ่าฮะเรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูพวกบูชต่างๆครับ บูชต่างๆ ลูกหมากกันโคลงต่างๆครับ ลูกหมากปลายแหลกไม้ตีกลองต่างๆครับ ผมบอกเลยว่าลักษณะการดูนะครับ ต้องดูว่าถ้าเกิดลูกยางมันฉีกขาด หรือว่าจระบีมันปิ้นออกมา แสดงว่าหมดอายุการใช้งานแล้ว แต่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ลูกหมากต่างๆครับ สวยๆครับ พร้อมใช้งานโช้คก็สปริงเดิมนะครับ โช้คไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ ปีกนกปีกนกต่างๆนะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วนะครับนี่นะช่วงล่างแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไปทดลองโดดคอสะพาน ไปลองโดดคอสะพานซิว่าเฮ้ยโดดลงมาแล้วมันจะดึงซ้ายดึงขวาไหมไปดูกันเลยปะเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับนะหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาท่านผู้ชม test drive ดีกว่า ว่าเฮ้ยช่วงล่างมันดีเหมือนที่ผมพูดไหม แล้วก็ในตอนที่ผม test drive เนี่ยผมก็จะ สาธิตการใช้ Paddle Shift ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะ แล้วก็สาธิตการใช้ Cruise Control นะครับวันนี้หรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองครับนี่ครับง่ายๆครับนี่ครับท่านผู้ชมนะการใช้ Adaptive Cruise Control นะครับตรงนี้เห็นไหม นี่เรามันจะมีเห็นท่านผู้ชมเห็นปุ่มตรงนี้ไหมเรากดไปนะครับกดให้มันขึ้นตรงคำว่าสีเขียวๆคำว่า Cruise นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่าเห็นไหมมันขึ้น Cruise ตอนนี้เราก็ขับไปเลยครับว่าเราจะเอาความเร็วเท่าไหร่นะครับ พอเราได้ความเร็วที่ต้องการแล้วแล้วเราเห็นตรงนี้ไหมครับตรงปุ่มนะตรง เซตเนี่ย reset เนี่ยครับอ่าเห็นไหมปุ๊บเรากดเลยครับกดลงมา แล้วความเร็วมันก็จะคงที่ให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ cruise control นะครับจะยกเลิกการตั้งค่า ต่อเมื่อเราเบรก ถ้าเกิดเราเกิดเบรกขึ้นมาปุ๊บนะ จากที่เราตั้งค่าไว้นะความเร็วเท่านี้มันก็จะคืนค่ากลับมาปกตินะครับท่านผู้ชมนะอ่านี่ครับเราก็บอกแล้วครับว่าการใช้ Adaptive Cruise Control ใช้ยังไงครับตั้งค่ายังไงครับคือครับง่ายๆครับผมท่านผู้ชมนะ ต่อไปอ่าเดี๋ยวผมจะลอง Paddle Shift ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะ ตรงนี้ Paddle Shift ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันเป็น D อยู่นะครับเห็นไหม D นะครับตรงนี้อ่า D มันจะมีบวกมีลบนะครับถ้าเกิดเราเพิ่มนะครับ เพิ่ม Paddle Shift เราก็ กดเลยครับ คลิกนะครับมันจะขึ้นเป็นนี้เลยครับเห็นไหม อ่าห้าเลยครับ นี่ครับแล้วก็เวลาเราลดเราก็มาลดเกียร์นะครับเราก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับดูด้านลบนี่เห็นไหม ห้า สี่ครับสามตรงนี้ครับ สองนะครับตรงนี้อ่ามาใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะทั้ง Adaptive Cruise Control ทั้ง Paddle Shift นะครับใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้อ่า เซตนะผมยกเลิกไปก่อนตรงนี้อ่า เรามาดูช่วงล่างอ่าช่วงล่างนะ นี่นะครับ นะครับ อัตราเร่งนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงแน่นอนและประหยัดด้วยนะครับอันนี้ผมคอสะพานนะครับท่านผู้ชมนะ คอสะพานผมโดดมาขึ้นมาปุ๊บนี่ครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับผมปล่อยมือครับไม่ดึงซ้ายไม่ดึงขวานะครับช่วงล่างดีนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างดีใครไม่เชื่อนะครับใครไม่เชื่อหาว่าผมโกหกหาว่าผมเพื่อที่จะขายผมกล้าให้ท่านผู้ชมมาเทสได้กับผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวมาขายเท่าไหร่ไปไปฟังราคากัน เรามาฟังราคาดีกว่านะครับอ่าไม่ต้องพูดเยอะเลยว่ารถคันนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเอา Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า มาขายในราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจออกรถ กับผมนะครับกดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด โทรมาสอบถามโทรมาขอข้อมูลโทรมาขอโปรโมชั่นดีๆอย่าลืมกดเบอร์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.